ทำเดี๋ยวทำทาง แต่งตัวงามๆก่อน แล้วเดินพรมแดง <laughs> ตัดฉากมาเดินตามรถไถเลย เอางั้นเลยเหรอพี่หมอ ให้ดูหักมุมไปเลยเหรอ โอ้โห อ๋อ เอาแบบนั้นเลยเหรอ <laughs> โอ้ เออ เดินพรมแดงเลยใช่ไหมปูพรมแดงครับรถไถนา <laughs> เอาแบบ คลิปนี้เอาแบบจึงฮาเอาจึงแบบเขางึดเลยใช่ไหมครับ <laughs> มาเด้อพี่ๆ มากินมะม่วงด้วยกันนะครับ สาวลินเขาทำพริกเกลือแบบบ้านนอกบ้านนอกมา พริกเกลือแบบพริกผงพริกเกลือเราเนี่ยครับ พริกเกลือบ้านๆเอ้ายิบพิษตัวนี้มันอันนี้มันแอปเปิลเขียวตัวนี้มันบ่แม่นมะม่วงยิบพิษว่ามันเอาแอปเปิลมากินกับพริกเกลือเนาะโอ้ยจักผู้ใดพาว่าเนาะ อื้อหือ ในคลิปของคนจีนเขาก็แต่งตัวแบบพื้นบ้านเขาเนาะ คนจีนมั่งคนเพื่อนบ้านเรามั่ง สาวทางฝั่งที่เห็นทางฝั่งเวียดนามฝั่งลาวเขาทำเนาะ โอ้ดูดีเลยครับ เห็น เขาลงแล้ว ก็แบบเขาแบบทำแบบเป็นธรรมชาติเนาะเขาก็ไถเลี้ยวไปโค้ง เรื่องที่ว่ามันจะเข้ารอยหรือไม่เข้ารอยนะมันอีกเรื่องนึงครับธรรมชาติเนาะทำเอาคลิป <laughs> ทำเอาคลิป ตอนแรกให้เข้าใจ ว่าแต่งตัวไปออกงานแต่หักมุมมาไถนาอ๋อ <laughs> เรียนพี่หมอบอกให้ไปแต่งตัวก่อน <laughs> แต่งตัวแล้วก็ หาศาสตร์
โคนเนี่ย
จะเอาภาพแบบพรมแดงมาเลยบ่ โอ้โหไม่พรมแดงด้วย ต้องไปยืมพรมแดงเขาวัดเลยพี่หมอ
คนคัก
<laughs> รถพี่สาวก็เอารถกระบะกลับไปแล้วไปเอาพรมแดงเขาวัดเนี่ยเอาหาเลยนะ <laughs> กระพายกระเป๋า อันกระเป๋าหลุยปุดเลยบ่กระพายอันกระเป๋าคางบ่ครับกระเป๋าหลุยหลุยปุด <laughs> โอ้เอาฮาเนาะพี่เนาะโอ้โห <laughs> ไม่ได้คิดถึงขนาดว่า ไม่ขนาดนั้นเลยผมคิดว่าจะทำแบบธรรมดาธรรมดานะเลยไม่ได้เขาแต่งตัวมา ตัวทำตัวแมนแมนแมนดิ <laughs> เออ ถ้าแบบนั้นต้องแบบเออ จัดฉากเลยแหละแบบนั้นนะถ้าเอาเนี่ยฮาเลยแหละทำแบบนั้นนะ เนาะถ้าทำงานได้จริงมันฮาเลยเนาะเนาะเนาะพี่หมอโอ้แมนแมนแมน เดี๋ยวมีอีกแปลงหนึ่งมีอีกแปลงหนึ่ง แปลงนี้ก็เอาแบบพื้นๆไว้ก่อนเดี๋ยวมีอีกแปลงหนึ่งจะได้เตรียมให้เพิ่น หักมุมไปเลยเนาะ <laughs> เราคือครีเอเตอร์เราทำได้ทุกอย่างเลยไหมพี่หมอ <laughs> แม่นเนาะครีเอเตอร์ เดี๋ยวให้เพิ่นแต่งตัวใส่กระเป๋าหลุยปุ๊ดมากระเป๋าหลุยปุ๊ดหิ้วข้างมาเดินอัน <laughs> เดินแก่งซ้ายแก่งขวาหมุนซ้ายหมุนขวา <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอน โอ้ได้หาแท้ละ เดี๋ยววันนี้ ผมจะปรับแต่งรถใส่คาดใส่อะไรดู ปรับดูปรับระดับความสูงของเขาให้มันโอเคเพราะว่า รถผมปรับยังไม่เข้าที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมปรับให้มันเข้าที่แล้วให้น้องลินเขาแต่งตัวมาแล้วก็ สลัด สลัดกระเป๋าหลุยปุ๊ดออกแล้วก็โอ้ยลง <laughs> วิ่งลงกี่คนเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนรู้ทางหมดแล้วบัดนี้ <laughs> เพื่อนเพื่อนรู้ทางหมดแล้วบัดนี้โอ้ <laughs> อ๋อเดี๋ยวโคจากคูโบต้ากับเขาเนี่ย อ๋อใช่ไหมพี่ อ๋ออ๋ออ๋อ คุณณัฐกิจสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มากินมะม่วงด้วยกันนะครับ คุณณัฐกิจ เข้าไป ในนู่นอยู่นะครับ ในที่ว่าเห็นเข้ามาในคลิปผมก็เข้าไปกดคอมเมนต์ให้อยู่นะครับ ขอบคุณครับ คุณณัฐกิจใส่ประแจไหมบอกได้นะครับผม